ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้โหเจอคุณบุ๋มบิมละ
เพิ่งตื่นแล้ว
เมื่อกี้หามาฮะ
ตื่น
แล้วเมื่อกี้โทรหาบอกว่าจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
รีบสุดแล้ว
อ๋อรีบที่สุดแล้ว อ๋อนี่แล้วก็บอกโอ้โหพี่ผม ลิมูซีน นั่งแท็กซี่ไปบขส.แล้วก็มาเนี่ยแล้วบอกลิมูซีน
ตอนยาว ลิมูซีนเลยพี่ตอนยาวผมรับหมด
แนวท่านั้นแนวแนวนั่นนะคือถ้าเป็นผู้ชายจะทำกันเนี่ย
ใช่จะตบไปยังไง
โอ้
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว โอ้โหก่อนเราจะถึงอะ จะว่าไปแล้วเนี่ย พญาคันคากเนี่ยมันคืออะไร
คือคางคกตัวใหญ่
คางคกตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ใหญ่
พญาคันคาก
พญาตัวใหญ่ไงมีอำนาจ
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
พยาบาลอยู่โรงพยาบาลครับ
อ๋อโบราณ ทีนี้พญาคันคากเนี่ยเกี่ยวอะไรกับพญาแถนมาทีนี้
พญาแถนนี่เป็นคนให้ฝนพี่
อืม
คนให้ฝนได้นี้ไม่ให้ฝนขี้เกียจนะ
อืม
ไม่ให้ฝนไม่ให้ตอนไหนได้แล้วแต่อารมณ์
อืม
ทีนี้มันไม่ได้เมืองมนุษย์อยู่ไม่ได้สัตว์ก็อยู่ไม่ได้ต้องใช้น้ำใช่ไหมล่ะ
ก็แห้งแล้งกันไป
ใช่ก็เลยพญาคางคกก็เลยรวมแก๊งสเตอร์มา
โอ้
หัวหน้าแก๊งยันบลอง
ก็คือจับ
กับพวกสัตว์พวกอะไรเนี่ยไปอาสาสมัครก็ไปสงครามสู้กัน
โอ้โห พญาแถนก็ชนะ
แพ้ดิพี่
อ้าว
ถ้าชนะจะได้ผลมาได้ไงล่ะ
โอ้พญาแถนนี่แพ้สงคราม
แพ้สงคราม
กลายเป็นว่าพญาคันคากเนี่ยชนะก็ได้ฝนมา
ชนะ ได้ฝนมา
อืม
ทางโลกนั้นก็เลยบอกว่างั้นตกลงกันอย่างนี้ถ้าเราจุดบั้งไฟไปเนี่ย
อ๋อ ขึ้นมา เสียงไงเสียงไง อ๋อ
นี่คือตกได้แล้วนะเตือนว่า3 วัน 7 วันนี้ตกได้แล้วนะจะทำนากัน
อ๋อ โอ้นี่ก็คือเป็นประวัติเล็กๆน้อย
ใช่เป็นเล็กน้อยที่จริงก็น่าจะเป็นประมาณนี้แหละผมก็เดาๆแต่เรื่องจริงคร่าวๆอ่ะ
ๆนี่มันไว้ใจได้ไหม แย่
นี่แหละ ไอพี่มาฟังก่อน
เอาละเดี๋ยวเราไปไหนต่อก่อน
เวลาอย่างนี้ต้องถึงคนเดิมพี่
โอ้เย็นๆแล้วนะตอนนี้ก็เย็นแล้ว
เย็นๆเลย เมืองเก่าเมืองเก่า
ไปถนนคนเดินบ้านสิงห์ท่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่เวลานี้กำลังดีเลย
โอเคงั้นเราไป
อะไรไหม
อยากไปอยู่พอดี
หลังจากที่ผมและบุ๋มบิ๋มครับได้เดินดูของกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ได้มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองกันครับ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่นี่ครับเป็นศิลปะแบบไทยประยุกต์ผสมจีน มีความงดงามมากๆครับ โดยเฉพาะสีแดงและสีทองเนี่ยที่เด่นมากๆเลยทีเดียว ความสวยงามไม่ได้มีแค่นั้นครับ ยังมีความ Amazing ด้วย ความ Amazing ของที่นี่นั่นก็คือ หลักเมืองครับที่มีถึง 3 หลัก ไม่เหมือนหลักเมืองที่อื่นนะครับที่มีเพียงแค่หลักเดียวเท่านั้นครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ความงดงามของสถาปัตยกรรมเนี่ยยังสุดยอดมากๆทีเดียวครับ ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าทึ่งมากๆครับ
เป็นไงพี่ครั้งแรก
ก็ มาเร็วเคลมเร็ว แป๊บเดียวเลยนี่ที่เราเห็นนี่นะฮะ1 ทุ่มตรงฮะ
อืม
นี่คือ จะหมดแล้วคือพูดง่ายๆคือ ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้วคือขายดีขายดีไอ้ร้านยำข้างหลังนี่ก็หมดแล้วนะ
เห็นบอกว่าแถวนี้ปราบเซียนใช่ไหม
ปราบเซียนครับคือต้องร้านอร่อยจริงๆเซียนอยู่ได้
ถ้าไม่อร่อยก็คือจะไม่ได้อยู่แถวนี้
คือไม่ต้องเลือกยากเลยเวลาหิวข้าวอะไรเนี่ยคืออันนั้นอร่อยตรงนี้อร่อยเพราะอยู่ได้ไง
อยู่ได้เลย
เนี่ย
ฉะนั้นแล้วมาจังหวัดยโสธรก็ลองมาเดินถนนสายนี้ดูแล้วกัน
เรื่องจริง ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนแล้วฮะ
วันแรกที่ยโสครับผมหลังจากที่บุ๋มบิ๋มไปรับที่สนามบินแล้วนะครับ ก็ได้มาพักที่โรงแรมช้างใหญ่ใจดี ถูกดีนะครับ ก็ราคา 400 เอง นะครับ แล้วก็ยังมี อาหารอยู่ข้างล่างอะไรด้วย ก็ไม่ต้องไปแบบหากินไกลๆนะครับ ดีเหมือนกัน ถือว่าประหยัดเวลา เพราะว่าเราไม่ได้มีรถนี่ใช่ไหมฮะ ก็ไปเที่ยววิมานพญาแถนมาวันนี้โอเคเลยนะพญาคันคาก ขึ้นไปข้างบนมารู้ประวัตินิดหน่อยผมหมิมบอกมานะครับ แล้วก็ได้ไปถนนคนเดิน ถนนคนเดินนี่แบบ อาจจะดูแบบ เล็กๆนะ แต่ว่าก็โอเคนะ ผมว่ามี ของจากคนในจังหวัดมาขายอยู่ว่าโอเคนะผมว่า แล้วก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองด้วย นะฮะ หลังจากนั้นก็กลับมาที่พักเนี่ยนะครับผมอาบน้ำอาบท่า ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะนอนแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ไปต่อกันแบบไหนยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่มีแผนอะไรเลยนะครับ มีแต่รู้แต่ว่าจะได้ไปกินข้าวเช้า แล้วก็ไปวัดมหาธาตุแค่นั้นเอง แล้วอะไรต่อนั้นยังไม่รู้ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่อะไรครับ
ที่ถนนครับ
ถนนอะไรเราก็พูดให้มันนั่นหน่อย